ชาดีดาชาดีดาดีดาดีดาชาดีดาดีดาดีดาชาดีดาดีดาดีดาชา ชาดีดาชาดีดาดีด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 า ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel
ตลาดนัดโคกมะลิ น้องกันคอหมูย่างมีลิ้นหมูย่างไส้ย่างกับ กะเพราหมูย่างตับย่าง น้ำจิ้มรสเด็ดยี่สิบยี่สิบห้าสามสิบนะคะ
รับอะไรไหมครับเลือกได้ถามได้
อืม อย่างนี้ชิ้นละยี่สิบหรือเป็นขีดคะ
ชิ้นละครับ
ชิ้นละนะโอ้ นี่ค่ะทุกคนอืม อ๋อ อืม ข้างล่างก็เป็นแบบถ่านนะคะทุกคนนี่ โอ้ ท่าทางจะแบบน่ากินมากเลยค่ะ อืม อือหือ น่ากินมากสวัสดีพ่อค้าด้วยนะคะ ชื่ออะไรกันนะคะ
ชื่อบิ๊กครับ
บิ๊ก บูม
อุ้ม
อุ้มนะคะเป็นพี่น้องกันใช่ไหมคะ อ๋อ ขายที่ตลาดนัดนี้วันอะไรบ้างคะ
ขายทุกวันครับ
ขายทุกวันที่สามโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มนะคะอ่ามีอะไรราคาเท่าไหร่บ้างคะ
ครับผม ก็ข้างล่างสาม
ไส้ยี่สิบบาทพร้อมหมูข้างล่างสามห้าต่อชิ้นเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้สี่สิบ
แล้วก็มีห้าสิบครับ
อันนี้ห้าสิบนี่ค่ะ
แล้วก็อันนี้หกสิบครับผม อันนี้เจ็ดสิบ
อันนี้หกสิบแล้วก็อันนี้เจ็ดสิบบาทนะคะ นี่อันนี้เป็นน้ำจิ้มของทางร้านนะคะดูยังไงขมไม่ขมอ่ะจ๊ะพ่อค้า
เดี๋ยวผมหั่นให้ดูนะครับเพราะว่าถ้าถ้ามันไม่ขมข้างในมันจะขาว
อ๋อ ข้างในมันจะขาวอ๋อ
แต่ใช่ครับแต่ส่วนน้อยครับผมเพราะว่าผมทำความสะอาดมาแล้ว
นี่ อ๋อ
รับได้ดีครับ
ชิ้นละยี่สิบนะทุกคน
นี่สี่พวงนะครับ
นี่สี่พวงนะคะก็คือพวงละยี่สิบแปดสิบอ่ะเดี๋ยวเขาจะหั่นให้ดูนะอันไหนขาวไม่ขาว
เนี่ย อันนี้ไม่ขม
อย่างเงี้ย
อย่างเงี้ยไม่ขมครับ
ขมปะ ไม่ขมใช่ปะเออ
ข้างในสีขาว
ขาวจะไม่ขมเลยนะ
ใช่ครับ
เออ นี่ไม่ขมเลยทุกคน เพราะพี่เป็นคนชอบกินไส้ไง
ไม่ครับเพราะว่า
บางทีเจอขมๆนะ
ใช่ครับมันมีผมเนี่ยปนกันครับผมเพราะว่าช่วงนี้หมูก็ราคาค่อนข้างสูงครับ
อืม อืม
เราถ้าจะใช้เป็นอ่อนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็ต้องชั่งขีดครับ
อ๋อ
แต่ทีนี้คือเราไม่สะดวกชั่งขีดครับ
ค่ะ
เราก็จะตัดแบ่งมาจากบ้าน
อืม
แล้วก็เอามาวางขายเพื่อความรวดเร็วของลูกค้านะครับ
ค่ะ อ่า เพื่อความรวดเร็วนะคะว่า อันนี้ เอ่อ ชิ้นละยี่สิบเนี่ย ประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็ย่างไปเลย
ร้านเลยนะครับ
อ่า วันนี้ใส่น้ำจิ้มไปเลยนะทุกคน แสดงว่าไส้ขายดีใช่ไหมคะที่นี่
ครับผม
เออ โอ้เขาจะย่างอีกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตอนที่ย่างกัน
อะไรขึ้นเอาไม่ไม่ได้ขึ้นนะครับ
อ๋อ ยังไม่ได้ขึ้นนะ
ครับผม
โอเคเลยนี่
เพราะว่าร้านนี้คนเขาเดินเรื่อยๆครับ
อืม ค่ะ โห ให้น้ำจิ้มไม่น้อยเลยอ่ะ ดูดิ
รับได้ดีครับ
อืม อืม ค่ะ
ขอบคุณครับ
ฮะ เออ ไส้ขายดีนะเนี่ย เห็นใครมาก็แบบซื้อแต่ไส้นะคะ อืม อืม วัยรุ่นตัวจริงขยันมาก อายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะ
ยี่สิบครับ
ยี่สิบนะคะ โอ้โห สุดยอดเลยต้นแบบของคนขยันนะคะทุกคน แสดงว่านี้ก็เป็นสูตรของคุณลุงใช่ไหมคะ
อ่าจะเป็นสูตรของที่บ้านครับ
ขอสูตรของทางบ้านนะคะ
ครับผมทำกันมานานแล้วครับ
นานนะ
ประมาณเกือบสิบปีได้แล้ว
เกือบสิบปีแล้วนะคะ เออ เป็นสูตรของทางบ้านนะคะทุกคน ประมาณเกือบสิบปีเลยค่ะ ขยันมากทุกคน
เท่าที่ผมจำได้นะแต่แต่ถ้าตั้งแต่รุ่นตาขายน่าจะนานกว่านั้น
ถ้าโอ้โห สืบทอดมาตั้งแต่รุ่นคุณตาแล้วเหรอคะ
ครับผม
สุดยอด สุดยอด อืม
นี่ครับ
นี
ขอบคุณค่รับ
นะคะ โอ้ ว้าว นี่ อันนี้คือหมักอะไรมาเรียบร้อยเลยใช่ไหมคะ อ่า นี่ หอมเลยอ่ะ อืม น่ากินไหม
ได้หมดแล้ว
ไส้หมดแล้ววันนี้โอ้
ที่นี่ลูกค้าเขาจะเร่งไส้อย่างนี้นะ
อ๋อลูกค้าก็จะกินไส้นะอ่ะเขาปิดถังแล้วทุกคนอืม ว้าว โอ้อันนี้คือสุกแล้วใช่ไหมจ๊ะ อืม โหอันที่สุกใหม่ๆโคตรน่ากินเลยทุกคน อืม
สี่สิบบาทครับ ขอบคุณครับ
อืม
รับอะไรดีครับ
คือไส้โคตรน่ากินเลยอ่ะอืม
หัวแห้งนี่ ขาแม่งล้า นะ ขาล้าละ นะ ขาล้าละ แล้วไม่เติมขาดนะ
อ่า เลือกได้นะคะ
รับอะไรเพิ่มไหมครับ
เขามีราคาติดแบบทุกอย่างเลยอะถ้าใครจะเลือกอะไรก็เนี่ยค่ะ เขามีราคาให้ตลอด
ไส้อย่างเดียวนะครับ
อืม
ทั้งหมดแปดสิบครับ
อืม วันนี้เราเอามาที่ตลาดนี้ประมาณกี่โลอะคะรวมทั้งหมดอะ
อ่า ก็ทั้งหมดก็ประมาณ ยี่สิบกว่าโลครับ
ยี่สิบกว่าโลนะคะ
ครับผม
แล้วไปขายตลาดนัดอื่นด้วยไหมคะหรือขาย
เออก็จะมีภาชีครับผม
ภาชี ตะ
เอ่อ
เป็นต
เป็นแม่ขายนะครับ
ตลาดเย็นเหรอคะ
ใช่ครับ
ตลาดภาชี
มีกี่สาขา อ่า
เออ
เยอะพี่
เยอะเลย <laughs> ทั่วอยุธยาเลยนะ
ทั่วอยุธยาแล้วก็จะมี ฝั่งทางสระบุรีก็มีครับพวกสระบุรีอะ
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าเป็นเครือญาติขายกันครับ
อืมค่ะ ตลาดภาชีเดี๋ยววันหน้าไปตลาดภาชีมั่งดีกว่าอืม
ไปวันเสาร์อะพี่
ไปวันเสาร์เหรอคะ
ครับผมแม่ยังอยู่
เออ
ไปทางรถไฟอะพี่
ตลาดภาชีทางรถไฟ ตลาดภาชีเนาะ
ครับผม
จังหวัดนี้ใช่ปะ
ใช่พี่ก็ไปทางนั้นนะครับ
อืม ไปทางนี้โอเคโอเค พี่ไม่ค่อยรู้ว่าที่นี่มีตลาดที่ไหนมั่ง อืม นี่ ตลาดนี้
พี่รับอะไรดีครับ
เออตลาดนี้เขามีทุกวันเลยเหรอจ๊ะ
ใช่ครับผมเขาเปิดทุกวันครับ
อืมตลาดนี้เปิดทุกวันเลยทุกคน อืม ค่ะเลือกได้เลยนะคะเข้ามาได้เลยค่ะ นี่
ขอบคุณครับ อันนี้มีสามห้ากับไส้นะฮะ อันนี้เอาแค่ห้าสิบบาทพอครับพี่ พอดี
อืม
ไส้พวงเลยครับ
น่ารักมาก เดี๋ยวเสร็จจากนี้หั่นของพี่เลยก็ได้ค่ะ
ได้ครับ
อืม
ผมเดินไปซื้อมาแหลมพี่บ้างเนี่ย
อืม อบนี่ใช้เวลานานไหมจ๊ะ
ถ้าเป็นไส้จะประมาณห้านาทีครับ
ห้านาทีโอ้ ไม่นานนะ
เพราะว่าเพราะไส้เราทำสุกมาแล้วครับ
เออ อ๋อค่ะ
อย่างพวกเนื้อนี่ก็ประมาณสิบห้านาที
อ๋อ เนื้อสิบห้านาที แต่ถ้าไส้ประมาณห้านาที
เพราะว่า
อืม
เนื้อนี่มันต้องใช้ไฟในอุณหภูมิที่แบบว่าไม่สูงมาก
อืม ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวข้างในไม่สุก
ครับผม นี่ เรียบร้อยนะคะ อันนี้พ่อค้าเลือกให้ค่ะ ไม่ขม <laughs>
ถ้ามาก็จะว่า ถ้าแบบว่าไม่ชอบผมก็บอกได้ครับเพราะว่า
อ๋อไม่ชอบผมบอกได้นะอืม
ใช่
ไม่ชอบผมบอกได้เลยนะครับ ถ้าใครผ่านมาที่ตลาดนี้นะคะ ก็ขอเชิญได้เลยนะคะ ร้านนี้
สักครู่นะครับ
อืม อ่า วัยรุ่นทำกิน วัยรุ่นทำกิน อันนี้น้องเขามาช่วยเฉยๆเหรอ
จ้างครับ
อ๋อ จ้างมาช่วย
อยู่บ้านก็ไม่ได้ทำอะไรครับ
อ่า เออ อื้อหือ น้ำจิ้มของเขาคือความเปรี้ยวค่ะ คือเปรี้ยวของมะขามอะ แล้วก็หวาน แล้วก็เผ็ดค่ะ แต่เปรี้ยวนำนะ คืออร่อยเลยอะ อืม ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย